ขอนำทุกท่านเข้าสู่การประกาศรางวัลบุคลากรยอดเยี่ยมในการประชุมประจำปีครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยพนักงานที่ได้รับการคัดเลือกในครั้งนี้ใช้หลักเกณฑ์ในการพิจารณาจากคณะกรรมการอย่างที่เคยเป็นมาและถือเป็นการอำลารูปแบบเดิมเพื่อก้าวสู่การพิจารณาการประกาศรางวัลบุคลากรยอดเยี่ยมหลักเกณฑ์และรูปแบบใหม่ในครั้งต่อไปซึ่งพนักงานสามารถส่งชื่อส่งผลงานของตัวเองเข้ารับการพิจารณาบุคลากรยอดเยี่ยมตามเงื่อนไขที่หัวหน้าแผนกตอนนี้ไปเรามาเข้าสู่รางวัลประเภทต่างๆกันครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัลประเภทบุคลากรยอดเยี่ยมด้านความคิดสร้างสรรค์หนึ่งรางวัลมีดังนี้ และผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ คุณตรีเมธตรีมงคลแผนกธุรการ คุณสมบัติที่ได้รับการคัดเลือกมีความคิดสร้างสรรค์ด้านการพัฒนาระบบส่งน้ำจากแท้งน้ำของตึกสำนักงานบนดาดฟ้าลำเลียงลงมาใช้อย่างห้องซักผ้าช่วยทดแทนและปรับปรุงปัญหาการขาดน้ำอันเนื่องมาจากเครื่องปั๊มน้ำผลการติดตามทำให้ระบบซักผ้าเป็นไปอย่างต่อเนื่องส่งผลให้มีผ้าห่มหมุนเวียนในการเบิกจ่ายเพื่อนำไปใช้บริการลูกค้าตรงเวลาต่อไปจากแนวคิดพัฒนาวิธีการทำงานดังกล่าวทำให้องค์กรประหยัดต้นทุนด้านเวลาได้เป็นอย่างดีรักษาภาพพจน์ให้กับองค์กรไม่ทำผิดกฎระเบียบวินัยจราจรสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งในการขับขี่และให้ความร่วมมือกับโครงการและกิจกรรมขององค์กรด้วยดีเสมอมาผลการประเมิน เค พี ไอ ได้เกรด เอ รางวัลประเภทบุคลากรยอดเยี่ยมด้านการบริการลูกค้าจำนวนสามรางวัลมีดังนี้ และผู้ที่ได้รับรางวัล รางวัลรองอันดับสองด้านการบริการลูกค้าได้แก่คุณอมพรวงตาขี่แผนกท่ามุกดาหารคุณสมบัติที่ได้รับการคัดเลือกทำงานเก่งและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีและเป็นที่ปรึกษาให้กับพนักงานใหม่ได้แม้ไม่ใช่ผู้สอนงานมีใจรักในงานบริการทั้งลูกค้าภายในและลูกค้าภายนอกพร้อมให้ข้อมูลลูกค้าได้ทันทีอย่างตั้งใจด้วยเป็นคนในพื้นที่สามารถสื่อสารกับลูกค้าชาวลาวได้ดีมากช่วยลูกค้ายกของส่งที่มาติดต่อและสัมภาระที่ลูกค้าเดินทางด้วยเสมอมีความกระตือรือร้นให้บริการด้วยความเต็มใจไม่เคยมีข้อร้องเรียนในเรื่องการบริการมีกิริยามารยาทดีวาจาสุภาพการพูดจากับลูกค้าใช้คำพูดที่สุภาพและกล่าวคำทักทายสวัสดีลูกค้าทุกครั้งเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีทั้งบุคคลภายนอกและบุคคลภายในและปฏิบัติตามกฎระเบียบของบริษัททุกอย่างด้วยดีเสมอมาผลการประเมิน เค พี ไอ ได้เกรด เอ รางวัลรองอันดับหนึ่งด้านการบริการลูกค้าและผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ คุณทวัชชัย ชินอักษร แผนกพนักงานขับรถ คุณสมบัติที่ได้รับการคัดเลือก เอาใจใส่ในการให้บริการลูกค้าได้เป็นอย่างดี ช่วยเก็บสัมภาระและจ่ายสัมภาระเพื่อไม่ให้ลูกค้ารอนาน ไม่พบคำร้องเรียนจากการให้บริการ พูดจาสุภาพนิ่มนวล มีหางเสียง แต่งกายสุภาพ สะอาด เรียบร้อย มีมารยาทในการให้บริการ เคยได้รับคำชมจากลูกค้าที่เหมารถ เป็นพนักงานที่สุภาพในการให้บริการ และขยันในการดูแลรถเป็นพิเศษ มีความมุ่งมั่นและจริงจังในการให้บริการ ให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับลูกค้าได้ดี เมื่อมีลูกค้ามาสอบถามและให้ข้อมูลกับผู้บังคับบัญชาเกี่ยวกับเที่ยววิ่งของรถบริษัทอื่น เพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารจัดการ ผลการประเมิน เค พี ไอ ได้เกรด เอ รางวัลบุคลากรยอดเยี่ยมด้านการบริการลูกค้าอันดับหนึ่งได้แก่ คุณอดิศรเนตรพลกลางแผนกพัสดุ คุณสมบัติที่ได้รับการคัดเลือก มีใจรักในงานบริการทั้งลูกค้าภายในหรือลูกค้าภายนอก เอาใจใส่ลูกค้าที่มาติดต่อรับของและจัดเรียงของให้ลูกค้าเป็นอย่างดี กรณีของส่งยังมาไม่ถึง จะกระตือรือร้นตรวจสอบติดตามให้ลูกค้าที่มาติดต่อ บริการด้วยความเต็มใจ ไม่พบข้อร้องเรียนเรื่องการบริการ ให้ข้อมูลกับเพื่อนร่วมงานและลูกค้าได้เป็นอย่างดี ให้คำแนะนำเสนอลูกค้าในเรื่องของบัตรสมาชิก ตลอดไปจนถึงเรื่องของการส่งของต่อช่วง มีกิริยามารยาทดี การพูดจากับลูกค้าใช้คำพูดที่สุภาพ และกล่าวคำทักทายสวัสดีทุกครั้ง เป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีทั้งบุคคลภายนอกและบุคคลภายใน ให้ความร่วมมือในการทำโครงการและกิจกรรมของบริษัทได้ดี เช่น สวมหมวกกันน็อกเข้าออกบริษัท ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด ผลการประเมิน เค พี ไอ ได้เกรด บี รางวัลประเภทบุคลากรยอดเยี่ยมด้านมนุษยสัมพันธ์จำนวนสามรางวัลมีดังนี้ รางวัลรองอันดับสองประเภทบุคลากรยอดเยี่ยมด้านมนุษยสัมพันธ์ได้แก่ คุณผ่องนภาจอดปรำแผนกบุคคล คุณสมบัติที่ได้รับการคัดเลือกมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสให้คำแนะนำปรึกษาที่ดี ทั้งกับพนักงานในแผนกและนอกแผนกที่เกี่ยวข้อง มีความเป็นกันเองกับพนักงานทุกคน ทำให้พนักงานกล้าเข้ามาขอคำปรึกษา วางตัวดีเป็นที่น่าเชื่อถือกับหน้าที่ที่รับผิดชอบ ผลคะแนน สามร้อยหกสิบ องศาได้เกรด เอ มาโดยตลอด ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของความมีน้ำใจ และมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีทักษะสื่อสารที่ดี ไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งหรือผลกระทบด้านลบต่อตัวพนักงาน มีความเป็นผู้ใหญ่ ควบคุมอารมณ์ได้ดี เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานทุกคน เรื่องงานมีความรับผิดชอบดีมาก เมื่อผู้บังคับบัญชามอบหมายงานให้ทำ สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนเวลาที่กำหนด ผลการประเมิน เค พี ไอ ได้เกรด บี รางวัลรองอันดับหนึ่งประเภทบุคลากรยอดเยี่ยมด้านมนุษยสัมพันธ์ ได้แก่ คุณพันชิตาบุญทิพย์ปรีดิธรแผนกพนักงานต้อนรับ คุณสมบัติที่ได้รับการคัดเลือก มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ทักทายสวัสดีกับทุกๆคน ทางลูกค้าภายในหรือลูกค้าภายนอก เป็นคนร่าเริงและเป็นที่รักใคร่ของคนทุกคนในแผนก มีการแนะนำข้อมูลในการต่อรถสายต่างๆ ในเส้นทางของบริษัทพร้อมพาลูกค้ามาติดต่อซื้อตั๋วเดินทาง มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะไปวินแทน ในกรณีต่างๆ หรือโค้ดไม่เพียงพอต้องกลับหัว ก็จะเต็มใจในการออกบินทุกครั้ง ให้ความร่วมมือกับโครงการและกิจกรรมของบริษัทเป็นอย่างดี เช่น โครงการกีฬาสีภายใน และโครงการสาธารณกุศลของบริษัทด้วยดีเสมอมา และยังเป็นผู้นำในการพาน้องๆโค้ชทำกิจกรรม ห้าสอในพื้นที่ที่รับผิดชอบโดยตลอด ผลคะแนน สามร้อยหกสิบ องศาจากเพื่อนร่วมงานได้เกรด A ผลการประเมิน เค พี ไอ ได้เกรด A รางวัลชนะเลิศบุคลากรยอดเยี่ยมด้านมนุษยสัมพันธ์อันดับหนึ่งได้แก่ คุณนาถพันจปกแผนกช่าง คุณสมบัติที่ได้รับการคัดเลือก มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ส่งผลให้ประเมิน สามร้อยหกสิบ องศาจากเพื่อนร่วมงาน ไม่มีด้านลบ ได้เกรด A มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงาน เข้าช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยดีเสมอมา จนเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาทุกคนในกรณีที่พนักงานขับรถมาขอให้เช็ครถในขณะเลิกงานแล้ว ก็จะเต็มใจที่จะช่วยเหลือโดยไม่เกี่ยง ให้ความร่วมมือกับโครงการและกิจกรรมต่างๆของบริษัททุกโครงการ เช่น โครงการควบคุมสารเสพติด โครงการแข่งขันกีฬาสี และโครงการสาธารณกุศลด้วยดีเสมอมา ผลการประเมิน เค พี ไอ ได้เกรด A รางวัลประเภทสถานีจำหน่ายตั๋วด้านการบริการลูกค้ายอดเยี่ยมกลุ่มที่หนึ่งจำนวนหนึ่งรางวัลมีดังนี้ และท่าสถานีที่ได้รับรางวัลได้แก่ท่าจำหน่ายตั๋วสาขาพะเยา คุณสมบัติที่ได้รับการคัดเลือกดำเนินการตามนโยบายของบริษัทในรอบ หก เดือน ปล่อยรถในเวลาที่กำหนดเตรียมพร้อมในการขายตั๋วรอรถเข้าท่า ติดแท็กสัมภาระพร้อมตรวจสอบของส่งรอรถเป็นเที่ยว โดยประสานร่วมกับโค้ชจึงไม่มีปัญหาเรื่องของส่งเลย กรณีฝนตกมีร่มไว้บริการทั้งลูกค้าภายนอกและลูกค้าภายใน เข้าร่วมประชุมท่าจำหน่ายตั๋วรับนโยบายจากบริษัททุกครั้งไม่เคยขาดแจ้งผู้บังคับบัญชาทราบเมื่อได้รับข้อมูลจากขนส่งทำให้ประสานงานยังผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินการไม่เกิดปัญหาให้ความร่วมมือกับโครงการกิจกรรมของบริษัทได้ดีมากเช่นการแข่งขันกีฬาสีโครงการสาธารณกุศลก็จะเข้าร่วมทุกครั้งเป็นอย่างดีส่งเงินตามระยะเวลาที่กำหนดไม่เคยสร้างภาระให้กับบริษัทไม่มีข้อร้องเรียนจากลูกค้ามีจุดประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของบริษัทและเที่ยวเวลารถตามที่บริษัทกำหนด รางวัลประเภทสถานีจำหน่ายตั๋วด้านการบริการลูกค้ายอดเยี่ยมกลุ่มที่สองจำนวนหนึ่งรางวัลมีดังนี้ และท่าสถานีที่ได้รับรางวัลได้แก่ท่าจำหน่ายตั๋วสาขาท่าหลวงคุณสมบัติที่ได้รับการคัดเลือกดำเนินการตามนโยบายของบริษัทในรอบ หก เดือนปล่อยรถในเวลาที่กำหนดเตรียมพร้อมในการขายตั๋วและของส่งเป็นเที่ยวปล่อยรถเข้าท่าติดแท็กสัมภาระให้ลูกค้าทุกครั้งตัดล็อกพร้อมนำเงินฝากส่งยังโค้ชขาล่องทุกเที่ยวเพื่อประหยัดเวลาเข้าร่วมประชุมท่าจำหน่ายตั๋วรับนโยบายจากบริษัททุกครั้งไม่เคยขาดให้สัญญาณธงเขียวธงแดงแจ้งสถานะลูกค้ารอขึ้นรถและกลางคืนจะรอส่งลูกค้าทุกเที่ยวโดยเปิดสัญญาณไฟสีแดงให้ทราบว่ามีลูกค้ารอขึ้นรถพร้อมส่งล็อกให้กับโค้ชทุกเที่ยวด้วยความเอาใจใส่ลูกค้าทุกคนให้ความร่วมมือกับบริษัทเกี่ยวกับคดีต่างๆพร้อมเป็นธุระด้วยความเต็มใจส่งเงินตามระยะเวลาที่กำหนดไม่เคยสร้างภาระให้กับบริษัทมีมนุษยสัมพันธ์กับลูกค้าทางภายนอกและภายในไม่มีข้อร้องเรียนมีการบริการเสริมมีจุดประชาสัมพันธ์ทั้งข้อมูลข่าวสารของบริษัทและเที่ยวเวลารถมีห้องน้ำและน้ำดื่มไว้คอยบริการตามที่บริษัทกำหนด รางวัลประเภทบุคลากรยอดเยี่ยมด้านการจัดการในระดับหัวหน้าแผนกจำนวนหนึ่งรางวัลมีดังนี้ และผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ คุณรุ่งนภานนท์ใหม่ หัวหน้าแผนกศูนย์บริการลูกค้า คุณสมบัติที่ได้รับการคัดเลือก ในแผนกมีความสามัคคีรักใคร่ช่วยเหลือพึ่งพากัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ปรับทัศนคติในทางที่ดีจากผู้บังคับบัญชา มีการประสานงานสู่ภายนอกได้ดี สร้างระบบการแจ้งเตือนสมาชิก เอ็น ซี ที Card รับตั๋วก่อนรถออก ถือเป็นการพัฒนาและปรับปรุงภายในแผนกจนเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล สร้างเสริมระบบตรวจสอบการใช้สิทธิซ้ำของสมาชิก เอ็น ซี ที Card มีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้แก่องค์กร ผ่านระบบตู้สาขา จัดรอบตรวจสอบระบบโทรศัพท์ด้วยการใช้เวลาน้อยที่สุดอันเป็นกลยุทธ์เชิงรุกในการติดต่อสื่อสาร และให้บริการลูกค้าทางโทรศัพท์ ผลการสรุปเป้าหมายในแผนกใต้บังคับบัญชาในรอบ หก เดือนได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ผลการตรวจสอบ ห้าสรอบ หก เดือนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลการตรวจสอบ ไอ เอส โอ ไม่พบคา ผลการประเมิน เค พี ไอ ได้เกรด บี รางวัลประเภทบุคลากรยอดเยี่ยมด้านการบริหารจัดการในระดับหัวหน้าฝ่ายจำนวนหนึ่งรางวัลมีดังนี้ และผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ คุณนิตยาตนกลาง หัวหน้าฝ่ายบริการลูกค้า คุณสมบัติที่ได้รับการคัดเลือก ด้านการประหยัด มีแนวคิดบริหารจัดการเที่ยววิ่งช่วงหน้าฝนและปิดเทอม เพื่อลดต้นทุนและน้ำมัน ให้คงรายได้ที่เหมาะสม บริหารงานเหมาระหว่างทางให้คุ้มค่ากับต้นทุน เพิ่มรายได้ให้กับองค์กรให้ได้มากที่สุด กรณีของหรือสัมภาระสูญหายหรือเสียหาย จะเข้ามาช่วยคลี่คลายปัญหาเจรจาต่อรองกับลูกค้า ด้วยวาทศิลป์ เพื่อลูกค้าเกิดความเข้าใจ พึงพอใจ จะลดค่าชดใช้ อันเป็นผลพลอยได้แก่บริษัทได้บ่อยครั้ง ได้ประสิทธิภาพ บริหารงานแผนกจัดการเดินรถ ให้มีการเรียนรู้งานกันอย่างทั่วถึง และพร้อมทำงานแทนกันได้ จนเกิดประสิทธิภาพในด้านการบริหารคนและเวลา ใช้จอวินให้เกิดประสิทธิภาพ สื่อสารข้อมูลต่างๆ ทั้งเรื่องสภาพการที่ไม่ปลอดภัย ให้ระมัดระวังในการขับขี่ แจ้งการแก้ไขวินให้กับพนักงานรถเข้าใจ เพื่อลดปัญหาช่องว่างระหว่างพนักงานรถกับจักรวินได้ และเป็นที่ปรึกษาพนักงาน ทั้งในเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวได้เป็นอย่างดี ลดปัญหาอัตรากำลังไหลออกได้อีกทางหนึ่งด้านการพัฒนาพนักงาน ได้จัดให้มีการเพิ่มหลักสูตรเรื่องการใช้โน้ตบุ๊ก งานบริการรถทัศนาจร พร้อมอาสาจัดทำเนื้อหา และรับเป็นผู้บรรยายความรู้แก่พนักงานประจำรถเหมา ผลที่วัดได้คือความพึงพอใจจากลูกค้าต่องานทัศนาจรเพิ่มขึ้น ผลการสรุปเป้าหมายในแผนกใต้บังคับบัญชาในรอบ หก เดือน ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลการตรวจสอบ ห้าสรอบ หก เดือน ได้ เก้าสิบเก้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ผลการประเมิน เค พี ไอ ได้เกรด เอ ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้รับรางวัลบุคลากรยอดเยี่ยมในรอบนี้ทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ